จากเรื่องราวร้อนค่ะของวงการบันเทิงค่ะของข่าวนักร้องหนุ่มค่ะคุณโตโน่ภาคินที่มีการเหมือนกับว่านอกใจแฟนสาวค่ะคุณณิชา ณณิชานะคะซึ่งต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมานานกว่า7ปีค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนให้ความสนใจแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งคุณโตโน่และคุณณิชาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่โด่งดังแล้วก็มีแฟนคลับเยอะมากๆค่ะซึ่งงานนี้เนี่ยพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะคุณโตโน่เองก็ต้องบอกว่าโดนขุดวีรกรรมต่างๆในอดีตมากันเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นท่าร้องท่าเต้นแบบสตาร์ทรถหรือการที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ในอดีตเมื่อปี 2567 เกี่ยวกับเรื่องฝุ่น PM 2.5 และเรื่องการแต่งงานค่ะโดยในวันนั้นเนี่ยคุณโตโน่ค่ะได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ว่าตนเองไม่เคยคิดที่จะแต่งงานหรือว่ามีลูกกับคุณณิชาเลยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีฝุ่น PM 2.5 อยู่แล้วยังติดท็อป 10 ประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุดในโลกเลยจึงไม่อยากให้ลูกเกิดมาไม่อยากมีลูกแล้วก็ไม่อยากแต่งงานด้วยทำให้หลายคนค่ะเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายเลยในเรื่องของภาพลักษณ์ของคุณโตโน่ค่ะหลังจากที่เขาเนี่ยเคยถูกมองว่าเป็นผู้ชายแบบว่ารักสิ่งแวดล้อมใส่ใจสังคมดูเป็นผู้สุภาพบุรุษดูเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งเรื่องของการว่ายน้ำข้ามประเทศเพื่อการกุศลหรือการพูดถึงสิ่งแวดล้อมในหลายๆ ครั้งแต่เมื่อกลับมีข่าวแนวนี้ค่ะนอกใจแฟนผิดศีลธรรมเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำให้ภาพลักษณ์ของเขาสั่นคลอนพอสมควรซึ่งหลายคนถึงกับตั้งคำถามเลยค่ะว่าคุณโตโน่ที่เรารู้จักกับคุณโตโน่ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ยใช่คนเดียวกันจริงหรือไม่ค่ะแต่ใดๆค่ะเรื่องนี้เนี่ยคนที่น่าสงสารที่สุดก็ต้องบอกว่าเป็นฝ่ายหญิงอย่างคุณณิชาค่ะที่แฟนๆเองต่างก็ส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างมากมายค่ะซึ่งหลายคนเนี่ยก็เห็นใจเพราะว่าเธอคือผู้ถูกกระทำและคุณณิชาเองเนี่ยก็เพิ่งมีไปออกงานมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากที่เห็นเขาออกงานค่ะก็ต้องบอกว่าเขามีใบหน้าที่สดใสและยังคงมีรอยยิ้มแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลยก็ตามค่ะแต่ว่าการปรากฏตัวของคุณณิชาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมือนกับเป็นในๆว่าตัวเธอก็เข้มแข็งค่ะแล้วก็สามารถเดินหน้าต่อได้แล้วค่ะโดยคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าคบหาดูใจกันมานานกว่า7ปีแล้วค่ะและเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าสองครอบครัวค่ะเขาก็รับรู้แล้วก็เห็นดีด้วยเพราะจริงๆทั้งสองครอบครัวเนี่ยมีความสนิทสนมกันในระดับหนึ่งเลยมีไปเที่ยวมาไปเที่ยวไหนมาไหนหรือเทศกาลสำคัญปีใหม่สงกรานต์หรืออะไรใดๆวันเกิดเนี่ยเขาก็จะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเป็น2ครอบครัวมารวมกันซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆคนค่ะหลังจากที่มีข่าวแบบนี้ออกมาค่ะเขาก็จับตามองว่าจะมีการกลับมาคืนดีกันไหมเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่โตและหลายๆคนก็ไม่อยากให้กลับไปอีกทั้งเนี่ยทราบมาว่าพวกเขาจะมีทริปเซี่ยงไฮ้ที่ไปเที่ยวประเทศจีนด้วยกันเป็น2ครอบครัวค่ะก็คือครอบครัวของคุณโตโน่แล้วก็ครอบครัวของคุณณิชาแต่ก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วทริปนี้ก็เป็นไปตามคาดค่ะเพราะว่าครอบครัวของคุณณิชาเนี่ยไม่ได้ไปร่วมด้วยมีเพียงทางด้านคุณโตโน่แม่น้อยคุณต้องตาคุณนัทแฟนของคุณต้องตาและเทรนเนอร์เพื่อนสนิทของคุณโตโน่ที่มากับครอบครัวค่ะต้องบอกว่ามาร่วมเฟรมกันซึ่งไร้ภาพครอบครัวของคุณณิชา ตามที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้ค่ะ และเมื่อไปดูที่อินสตาแกรมของคุณต้องตาเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณต้องตาเองเนี่ยน้องสาวค่ะเขาก็มีการโพสต์รูปภาพโพสต์สตอรี่โพสต์คลิปอะไรต่างๆเนี่ยของพี่ชายเขา ซึ่งในคลิปในภาพเนี่ยก็เห็นได้ว่าคุณโตโน่เองก็ยังมีการชู2นิ้วแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านแม่ยุ้ยค่ะแม่ของทางด้านสาวณิชาก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพค่ะว่าคุณแม่เนี่ยไปเที่ยวอยู่ที่หัวหินค่ะโดยที่คุณแม่ไม่ได้ไปร่วมทริปเซี่ยงไฮ้กับทางด้านครอบครัวของคุณโตโน่ในขณะที่ตอนนี้ค่ะคุณณิชาเองเนี่ยล่าสุดเขาก็มีการออกมาโพสต์รูปภาพที่เขาไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวเหมือนกันซึ่งเป็นภาพเพื่อนพี่น้องที่มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันซึ่งต้องบอกว่ามากันทั้งตระกูลมากันเยอะมากๆเลยในขณะเดียวกันค่ะสาวณิชาได้มีการเขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าอย่าลืมที่จะปล่อยให้ตัวเองเข้าไปลึกๆในพื้นที่ของหัวใจคุณจงมีสติเป็นตัวของตัวเองและใช้เวลาของคุณให้เต็มที่ซึ่งงานนี้เนี่ยก็มีแฟนๆค่ะเข้ามากดไลค์ให้กำลังใจเธอกันอย่างมากมายรวมถึงทางด้านแม่ยุ้ยที่รีบเข้ามาคอมเมนต์ลูกสาวเลยค่ะเป็นอีโมจิรูปหัวใจสีแดงในทันทีค่ะและไม่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่านอกจากโพสต์ดังกล่าวที่คุณแม่มาคอมเมนต์แม่ยุ้ยเนี่ยทางด้านแม่น้อยแม่ของทางด้านคุณโตโน่เองก็เข้ามากดไลค์กลางอินสตาแกรมของคุณณิชาด้วยหลังจากที่ไม่ได้มาร่วมทริปเซี่ยงไฮ้ในครั้งนี้ค่ะ Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews